Z T V.
บริษัท mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทย จำกัด ประกาศผลผู้ชนะเลิศ เจ็ด คน จากการแข่งขันทักษะรถยนต์ mitsubishi ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิดเชื่อมต่อความเชี่ยวชาญสู่ประสบการณ์ที่ดีให้ลูกค้า ด้วยหัวใจแห่งการบริการ สาม มิติ ได้แก่ ความเชี่ยวชาญ การสร้างประสบการณ์ที่ดี และบริการที่ยอดเยี่ยม มีพนักงานของผู้จำหน่ายมากกว่า สองพันสี่ร้อย คนจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน เลือกเฟ้นสุดยอดฝีมือเพียง หกสิบห้า คนเข้าชิงชัยในรอบชิงชนะเลิศ
mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยได้จัดการแข่งขันทักษะรถยนต์ mitsubishi หรือ Skill Contest มาอย่างยาวนาน ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ แล้ว สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเราในการพัฒนาศักยภาพของพนักงานผู้จำหน่าย ทั้งบริการด้านการขายและหลังการขาย เพื่อสร้างความประทับใจและมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า mitsubishi ทุกท่าน โดยในปีนี้แนวคิดที่สำคัญของการแข่งขันคือ เชื่อมต่อความเชี่ยวชาญสู่ประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า ด้วยหัวใจแห่งการบริการ สาม มิติ นั่นคือ Expertise ความเชี่ยวชาญ Experience สร้างประสบการณ์ที่ดี Excellence บริการที่ยอดเยี่ยม เพราะเราตระหนักดีว่าทุกประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับ คือโอกาสในการสร้างความเชื่อมั่น และความไว้วางใจในรถยนต์ mitsubishi ของเรา
การแข่งขันทักษะรถยนต์ mitsubishi สะท้อนความมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพของพนักงานผู้จำหน่าย ทั้งบริการด้านการขายและบริการหลังการขาย เพื่อสร้างความประทับใจและมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า mitsubishi ทุกคนค่ะ